เฮ้
บ่ไปนี่ก็ดี
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม My Trip นะครับวันนี้เราก็จะมา
คนที่ว่าตายนี่ก็บ่เคยเห็นหน้าเขา
รีวิวบ้านกันนะครับ
เขามาอาศัยอยู่กับ
โอเค intro มา
น้องเขา
โอเค
ไม่เคยเห็นหน้าเขา แต่เขาก็มาอยู่หลายปีแล้วแต่บ้าน
โอเค ไปเลย
พอบทเขาพิการ
โอเค อย่างอื่นเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูอะไรบางอย่างก่อนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ อันนี้ก็ทีวีเก่านะครับผม
ผสม
อันนี้ก็มุ้งที่ผมนอนนะครับ อันนี้คือกระเป๋าเรียนนะครับ กระจก Wi-Fi แล้วก็
แต่ว่าบ่เคยกินถูกมือผมสักทีนะ
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ นี้เป็น ที่นอนอันใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น มุ้งนะครับ เอาไว้กางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็เป็น ผ้าห่มนะครับ ซึ่งในตรงนี้ผมก็ไปรีวิวได้นะ นี่นะครับ ก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงโน้นตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น อันนี้เป็น เราผ้านะครับ อันนี้ก็เป็น ตู้ ซักผ้านะครับ อันนี้ก็เป็นแมวนะครับ นี่ก็บันได นะครับ แมวจะขึ้นมาไหมไม่ โอเคน่าจะไม่ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็ส่องได้นะครับ นี่ ส่องไป
แต่ว่าจะไปทำอะไรก็ไม่มีคนข้างนอกมาเห็น
ครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นมุ้งนะครับ มุ้งนอนของทวดนะครับ ตาทวดอันนี้ก็ จะเป็น ส่วนไอ้ตรงข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ดู EP วันหน้านะครับ EP 2นะครับ เดี๋ยวตอนผมจะมารีวิวตอนเช้านะครับ นี่ครับ ไปข้างนอกนะครับ แล้วก็รีวิวรอบๆบ้านไปเลย โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย